สวัสดีครับเข้าสู่บรรยากาศการซ้อมบาสของหนุมาน basketball ครับ by เอส พี อาร์ ซี กับโครงการคลินิก basketball เพื่อเด็กประถมที่บ้านเพครับจังหวัดระยองที่สนามติดทะเลของเรานะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็ โค้ชพีพีแล้วก็ทีมงานหนุมานครับ จากโรงเรียนระยองวิทยาคมปากน้ำก็มาช่วย การฝึกสอนน้องๆนะครับในการฝึกพื้นฐานการเคลื่อนไหวการเลี้ยงบอลนะครับ การ lay up นี่น้อง อายุห้าขวบครับ สามคนนี้ห้าขวบ เราก็จะมีทั้งกลุ่มนะครับฝึกการเลี้ยงบอลเคลื่อนที่นะครับ และการพาสบอลรับทรงนะครับเพื่อไม่ให้น้องๆได้กลัวการรับส่งบอลนะครับ ส่วนกลุ่มนี้ครับจะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ อยู่กับที่ครับเลี้ยงบอลหนึ่งลูกสองลูกครับ โดยฝึกทักษะครับตาจะต้องไม่มองบอลนะครับในการเลี้ยงฐานนี้จะเป็นพี่มีครับเป็น มาช่วยฝึกสอนน้องครับ และนี่นะครับก็คือภาพโดยรวมครับนี่เป็นแค่น้องๆส่วนเดียวนะครับ ยังไม่มาอีกหลายคนนี่วันนี้ก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า คนได้ครับที่มาในวันนี้ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังสนามครับผู้ปกครองก็มาทั้งรถเครื่องรถพ่วงข้างมานั่งรอ ลูกๆหลานๆในการฝึกซ้อมวันนี้ครับ น้องกวีครับมาให้กำลังใจตาครับที่แรกก็มาซ้อมอยู่ดีหลังๆดูตูนดูตูนครับมียายมานั่งเฝ้าปูเสือที่ข้างสนามบาสครับ เด็กที่โตกับสนามบาสจริงๆล้มล้ม อย่างปึ๊บ นี่ครับเรียกน้องๆรวมนะครับเพื่อจะเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อแล้วกดตรงนี้นะครับ